สวัสดีครับพี่น้องครับ เรามาเจอนอยครับนอยที่ 8 กันนะครับผม เมื่อวานนี้ เข้าไปหนึ่งนอยครับ นอยที่ 8 กัน นอยที่ 8 63มีเล่นนอยพิเศษ ปกติ VIP แล้วก็นอย CD นะครับ เจาะบนล่าง เรามาดูตัวเด่นๆกันครับผม ตัวเด่นๆจะมี 8 ตัวรอง 9 จับเด่นได้จะมีอะไรครับ มาดูกันนะครับผม 8 5 8 6 8 8 8 9 ตัวรอง 9 9 5 9 6 9 8 9 9 ตัวเด่นตัวรองมีนะครับ ตัวเลขทุกตัวควรไปพิจารณากันนะครับผม ควรเอาไปพิจารณากัน ตัวเด่น ตัวรอง 8 8 5 8 6 8 8 8 9 รอง 9 5 9 6 9 8 9 9 ขอบคุณครับพี่น้องขอบคุณคลิปนี้ที่ติดตามนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปครับ ขอให้เฮงๆปังๆทุกคนนะครับผม ขอบคุณมากครับ ที่ติดตามครับผมขอบคุณครับ